สวัสดีค่ะ เจรนัยธนกิจนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะคะ ดิฉันเจรนัยธนกิจในนามของฝ่ายผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้จะมา พูดในหัวข้อเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมสร้างภูมิต้านทาน ก็คือผลิตภัณฑ์ Poly Can นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Poly Can นะคะที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่แข็งแรง เหมือนเป็นอาหารของเม็ดเลือดขาวก็ว่าได้นะคะ เบต้ากลูแคนเป็นสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของเบต้าหนึ่งสามและเบต้าหนึ่งหกกลูแคนนะคะ หากร่างกายของเราอ่อนแอเป็นภูมิแพ้ดูแลด้วยเบต้าหนึ่งสามกลูแคนจากยีสต์ขนมปังนะคะ ปกป้องตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้นะคะอย่าลืมดูแลเรื่องระบบภูมิคุ้มกันให้พร้อมอยู่เสมอนะคะ เรามารู้จักกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือกลไกการป้องกันตัวเองของร่างกายตามธรรมชาติ จากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาทำร้ายร่างกายของเรานะคะ ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่ระบบภูมิคุ้มกันแบบเฉพาะเจาะจงก็คือเป็นตามธรรมชาตินะคะ เป็นระบบภูมิคุ้มกันที่เรามีมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการป้องกันและก็กำจัดสิ่งแปลกปลอม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะกำจัดสิ่งแปลกปลอมโดยการตอบสนองนะคะ ที่ชัดเจนได้แก่การไอการจามนะคะ สารคัดหลั่งในร่างกายนะคะ แล้วก็พื้นที่ ที่สัมผัสเชื้อโรคโดยตรง อย่างเช่นผิวหนังนะคะ รวมถึงเยื่อบุนะคะ ในร่างกายของเราด้วย อย่างเช่นทางเดินหายใจ ท่อปัสสาวะช่องคลอดน้ำตานะคะ นี่เป็นระบบภูมิคุ้มกันแบบไม่เฉพาะเจาะจงตามธรรมชาติที่เรามีมาแต่กำเนิดนะคะ และระบบภูมิคุ้มกัน แบบที่สองก็คือแบบเฉพาะเจาะจง ร่างกายของเราไม่สามารถทำเองได้จะต้องสร้างขึ้น สร้างจากไหนนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่ได้มีมาแต่กำเนิดนะคะ ได้จากการรับเชื้อหรือได้รับวัคซีนเข้าไปนั่นเองนะคะ เมื่อมีเชื้อโรคชนิดเดิม หากเราได้รับวัคซีนเข้าไปนะคะ เมื่อมีเชื้อโรคชนิดเดิมเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจะทำการผลิตสารต่อต้านแบบเฉพาะเจาะจงที่เรียกว่าแอนติบอดีขึ้นมานะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบนี้นะคะ ได้แก่เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ T และ B เซลล์นะคะ และเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งก็คือ เอ็น เค เซลล์ หรือว่า Natural Killer Cell นั่นเองนะคะ กรณีที่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะผ่านกระบวนการตอบสนองขั้นแรกไปได้กลไกต่อมานะคะร่างกายของเราจะผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวออกมาหลายชนิดเลยอย่างเช่นนิวโทรฟิลแมคโครฟาจนะคะเพื่อทำลายสิ่งแปลกปลอมต่อไปนะคะแมคโครฟาจคืออะไรเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่เฉพาะเจาะจงยังมีหน้าที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแบบเฉพาะเจาะจงอีกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะแมคโครฟาจนะคะเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่เฉพาะเจาะจงและยังมีหน้าที่ไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแบบเฉพาะเจาะจงอีกด้วยค่ะ การเกิดสมดุลต่างๆในร่างกายนะคะร่างกายเรามีระบบภูมิคุ้มกันหลายระบบเลยระบบเม็ดเลือดขาวนะคะเราพูดถึงแค่สี่ระบบนะคะก็คือ Treg ลดภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ที สิบเจ็ด นะคะจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานต่อต้านการติดเชื้อทั่วไปอย่างเช่นเชื้อราแบคทีเรียภูมิคุ้มกันของตัวเองนะคะร่างกายของเราเกิดการอักเสบเองและ ที หนึ่ง ค่ะ ที หนึ่ง เป็นระบบภูมิคุ้มกันทั่วไปต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสนะคะแล้วก็ปรับสมดุลปกติของร่างกายที่เราเรียกทั่วไปว่าเป็นสมดุลภูมิคุ้มกันปกติของร่างกายนะคะที่สองนะคะเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากพวกพยาธิหนอนพยาธิเชื้อไวรัสภูมิแพ้นะคะหากร่างกายของเราจะสมดุลจะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานอย่างเป็นปกตินะคะ สมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะและการควบคุมหากระบบภูมิคุ้มกันของคนเรานะคะมีมากเกินไปหรือมีน้อยเกินไปย่อมก่อให้เกิดความเจ็บป่วยนะคะยกตัวอย่างเช่นหากภูมิคุ้มกันที่เกินสมดุลจะทำให้เราป่วยนะคะอย่างเช่นเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะเป็น เอส แอล อี เป็นรูมาตอยด์นะคะเป็นโรคสะเก็ดเงินเป็นภูมิแพ้และเป็นไทรอยด์นะคะเราจะต้องลดภูมิต้านทานส่วนเกินลงมาให้สมดุลพอดีและถ้าหากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะมีน้อยเกินไปภูมิคุ้มกันต่ำนะคะจะทำให้เราเจ็บป่วยง่ายนะคะ มีเชื้อติดเชื้อง่ายอย่างเช่นติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อไวรัสนะคะไวรัสตับอักเสบแล้วก็มะเร็งและ เอช ไอ วี ก็เกิดจากการที่ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำเกินไปต่ำแล้วร่างกายเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะมีอาการดีขึ้นจะต้องเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราสามารถที่จะต้านทานโรคได้นะคะ เบต้ากลูแคนค่ะเบต้ากลูแคนคืออะไรนะคะเบต้ากลูแคนเป็นสารในกลุ่มโพลีแซคคารายด์ที่สามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดเลยนะคะยกตัวอย่างเช่น ยีสต์นะคะ เห็ดบางชนิดข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่นเบต้ากลูแคนที่พบในยีสต์และเห็ดนะคะ ก็จะมีโครงสร้างเป็นแบบเบต้าหนึ่งสามนะคะ และมีแบบเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนนะคะ เยอะนะคะ โครงสร้างของแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกัน ชนิดที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ก็คือเบต้าหนึ่งสามและเบต้าหนึ่งหกกลูแคนนั่นเองนะคะ ยีสต์นะคะและเห็ดแบคทีเรียบางชนิดจะสามารถที่จะมีนะคะเบต้าหนึ่งสามและเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคน แต่ว่าถ้าเป็นเบต้าหนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะจะมีในข้าวโอ๊ตในข้าวบาเล่ข้าวสาลี ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ถ้าจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้จะต้องเป็นเบต้าหนึ่งสามหรือเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนนะคะ แต่จากผลการวิจัยนะคะพบว่าเบต้ากลูแคนที่สามารถปรับให้สมดุลปกติของร่างกายของเรานะคะ ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ สามารถปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ดีที่สุดก็คือเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปังนั่นเองนะคะ เบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างไร โดยนะคะเบต้ากลูแคนจะเข้าไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะ ชนิดแมคโครฟาจให้อยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมและตื่นตัวอยู่เสมอนะคะ โดยปกติแล้วแมคโครฟาจในร่างกายของเรานะคะ จะอยู่แบบสงบนิ่งนะคะ เหมือนทำหน้าที่เป็นทหารคอยปกป้องร่างกายแต่ยามสงบก็พักผ่อนนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในท่าเตรียมนะคะ แต่ว่าสงบนะคะ จะยังไม่ได้ทำงาน จนกระทั่งตรวจเจอสิ่งแปลกปลอมค่ะ เมื่อมีผู้บุกรุกนะคะ หรือว่ามีเชื้อโรค มีเชื้อแบคทีเรียนะคะ มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของเรา แมคโครฟาจจะเริ่มทำงานทันทีนะคะ โดยจะไปกระตุ้นนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้มาทำงานนะคะ โดยเม็ดเลือดขาวชนิดแมคโครฟาจนี้นะคะ มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป แมคโครฟาจก็จะไปย่อยสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้นะคะ ร่างกายของเราก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ เบต้ากลูแคนนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างไรนะคะ เบต้ากลูแคนมีหน้าที่ในการไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิดแมคโครฟาจนะคะ ให้อยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมและตื่นตัวเสมอ โดยปกตินะคะ แมคโครฟาจจะอยู่ในสภาวะสงบนิ่ง ซึ่งมันก็จะไม่ทำงานนะคะ จนกระทั่งตรวจเจอสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกที่บุกรุกเข้ามานะคะ สิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะคะจะถูกย่อยนะคะ แล้วก็ขับออกจากร่างกาย ร่างกายของเราก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ และหลังจากนั้นนะคะแมคโครฟาจจะจดจำนะคะ แล้วก็ประมวลผลเพื่อส่งต่อให้กับ T เซลล์ ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลและไซโตไคน์ให้ไปทำงานอีกทีหนึ่งนะคะ โดยการทำงานของ Helper T cell นะคะ Helper T cell นะคะ จะกระตุ้น T cell มาทำลายสิ่งแปลกปลอม แล้วก็กระตุ้น B cell ให้ผลิตแอนติบอดีออกมานะคะ ไปกระตุ้นนิวโทรฟิลนะคะ ให้ไปตรวจจับและทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ไซโตไคน์ค่ะจะทำหน้าที่ในทำให้เซลล์ต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันทำงานร่วมกันได้ดีมากขึ้น เหมือนเป็นนางงามมิตรภาพเลยทีเดียวนะคะ สรุปง่ายๆค่ะ เบต้ากลูแคนก็จะมีหน้าที่ในการกระตุ้นการทำงานของแมคโครฟาจนะคะ และแมคโครฟาจทำงานนะคะ โดยการจับกินแบคทีเรียเชื้อราสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายแล้วก็จะจดจำแล้วก็ส่งต่อข้อมูลไปให้กับเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นๆให้ทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ในงานวิจัยนะคะจะพบว่าเบต้าหนึ่งสามกลูแคนนะคะ จะช่วยในเรื่องของ การเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายโดยไปช่วยให้เม็ดเลือดขาวนะคะจับกับจุลินทรีย์ก่อโรคได้ดีมากขึ้นโดยมีงานศึกษาวิจัยนะคะในปี สองพันสิบสอง นะคะหลายงานวิจัยเลยทีเดียวนะคะและงานวิจัยอื่นๆนะคะเบต้ากลูแคนช่วยในด้านของการเสริมสร้างภูมิต้านทานโดยนะคะเบต้ากลูแคนจะไปช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและลดการติดเชื้อจากจุลินทรีย์ก่อโรคที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ งานวิจัยเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนในเรื่องของการต้านเซลล์มะเร็งนะคะก็มีงานวิจัยหลากหลายเลยทีเดียวนะคะโดยนะคะมีงานวิจัยเรื่องเบต้าหนึ่งสามกลูแคนว่าเป็นฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในระดับเซลล์และระดับโมเลกุลนะคะต้องบอกว่าเบต้าหนึ่งสามกลูแคนมีงานวิจัยนะคะในเรื่องของการต้านเซลล์มะเร็งในระดับเซลล์เลยทีเดียวนะคะ เบต้ากลูแคนนะคะประโยชน์ในด้านอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆนะคะบรรเทาอาการและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังจากการทำเคมีบำบัดลดอาการภูมิแพ้และอาการหวัดได้ดีนะคะบรรเทาการติดเชื้อและการอักเสบจากเชื้อชนิดต่างๆช่วยให้บาดแผลหายเร็วขึ้นนะคะกระตุ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้สร้างคอลลาเจนนะคะ ทำไมจะต้องเป็นเบต้ากลูแคนจาก PolyCan นะคะเพราะว่าเบต้ากลูแคนนะคะใน PolyCan เราใช้ oxygen water นะคะเท่านั้นในขั้นตอนของการ Purify โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆเราจึงได้เบต้ากลูแคนที่ไม่มีสารเจือปนใดๆเลยและได้สารสกัดที่มีความบริสุทธิ์สูงนะคะได้เบต้ากลูแคนหนึ่งสาม นะคะสูงถึง เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวหลักที่ออกฤทธิ์ต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายโดยตรงนะคะ ใช้จุลินทรีย์เฉพาะนะคะ มาช่วยในการเพาะเลี้ยงเชื้อ จึงได้สารสกัดที่มีความบริสุทธิ์นะคะ PolyCan เหมาะกับใครบ้าง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ผู้ที่มีแผลหายช้านะคะ มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรค ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเด็กนะคะ ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต และก็ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะติดเชื้อโรค หรือมีแผลที่รักษายากแนะนำได้เลยนะคะ ผู้ที่ได้รับการฉายแสงและสารเคมีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง ก็คือผู้ที่อยู่ในขั้นตอนของการให้เคมีบำบัดนะคะ หรือผู้ที่ไวต่อการเกิดภูมิแพ้ก็สามารถที่จะใช้ PolyCan ได้นะคะ วิธีรับประทานนะคะ วิธีรับประทานบำรุงทั่วไปอยากจะเสริมสร้างนะคะ บำรุงร่างกายให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง แคปซูลก่อนอาหารเช้านะคะ หากมีโรคประจำตัวที่จะต้องเร่งฟื้นฟูให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง แคปซูลก่อนอาหารเช้าและเย็นนะคะ รับประทานต่อเนื่องอย่างน้อย สาม เดือน หากรู้สึกดีขึ้นแล้วสามารถลดลงเหลือวันละ หนึ่ง แคปซูลได้เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำนะคะ แต่หากช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้หากท่านมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส มีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วย หรือรู้สึกว่าภูมิต้านทานในร่างกายของเรานะคะ อาจจะสูงเกินไป อาจจะต่ำเกินไป เราสามารถที่จะปรับร่างกายของเรานะคะ ปรับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราด้วยผลิตภัณฑ์ PolyCan นะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า สวัสดีค่ะ